ขอขอบคุณที่มาภาพภาพเถียงตัวละครด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิ้งไว้ให้นะครับ ติดไปติดตามเขาได้นะ ไปดูกันเลย นี่
นี่เธอจริงเหรอ
ใช่
โอเค โอเค อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ นุ
ไอตาบ้า
โอ้ย นี่ฉันเจ็บหัวแล้วเว้ย เธอทำอะไรเนี่ย
อ่าสนุกกันไหมครับ ยังมีอีกนะครับ ตัวละคร เออ เดี๋ยว อ๋อจำได้ละ ผมภาพเป็นเสียงผู้หญิง <laughs> นะ ส่วนผู้ชายเขารู้กันอยู่แล้วล่ะ ไปดูกันเลย
<laughs> น้องสนใจมามากินขนมบ้าน เอ้ย มากินไอติมบ้านพี่ไหมอะพอดีว่าโอ้ยขอ มีเยอะนะเนี่ย ไอติมบ้านพี่อะ อร่อยนะ
เออเออหนูไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูไปกินขนมที่บ้านเพื่อนดีกว่า เออ หนูขอไปแล้วนะ เออโอ้ยหมอนี่มัน เออ ชิบหายแล้วไงล่ะ จะหนียังไงวะ ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง และกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บอกผมได้นะว่าอยากทำคลิปอะไร